สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง W K Auto Center อีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาไปชมเทคโนโลยีป้องกันภัยที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ นั่นก็คือ Osidane Sentry Modern Generation ระบบป้องกันอัตโนมัติอัจฉริยะที่รวมเอาความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี วิศวกรรมความแม่นยำและปัญญาประดิษฐ์เข้าไว้ด้วยกันในเครื่องเดียว มันไม่ใช่แค่ปืนอัตโนมัติทั่วไป แต่คืออนาคตของระบบป้องกันพื้นที่และสมรภูมิ วันนี้เราจะพาไปดูรายละเอียดทั้งหมด ทั้งภายนอกภายในประสิทธิภาพความปลอดภัยจุดเด่นราคาและบทสรุปสุดท้ายกันครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยตัว Osidane Sentry Modern Generation โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยรูปลักษณ์ที่ล้ำยุค ตัวเครื่องถูกออกแบบให้แข็งแรงทนทานด้วยวัสดุคอมโพสิตพิเศษ สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายที่ร้อนจัด ป่าที่ชื้น หรือพื้นที่หนาวจัดในเขตอาร์กติก สีภายนอกเป็นโทนดำด้านและเงินโลหะ ให้ความรู้สึก stealth และมืออาชีพ ลดการสะท้อนแสงและกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม ป้อมปืนหลักติดตั้งอาวุธอัตโนมัติความแม่นยำสูงบนฐานหมุนเสริมความแข็งแรง สามารถหมุนได้ 360 องศาและปรับระดับความสูงได้ตามต้องการ ด้านบนติดตั้งกล้องตรวจจับขั้นสูงและกล้องเล็งความละเอียดสูง ช่วยให้สามารถระบุติดตามเป้าหมายได้หลายจุดพร้อมกัน รอบฐานจะมีเกราะเสริมช่องระบายความร้อนพร้อมไฟเลดแสดงสถานะและกล่องกระสุนโปร่งใสที่โชว์ระบบป้อนกระสุนภายใน ทั้งหมดนี้ถูกออกแบบเพื่อความทนทาน ความเสถียรและประสิทธิภาพสูงสุด ภายในของระบบ Osidane Sentry นั้นเต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูง มันไม่ใช่แค่ปืนอัตโนมัติแต่เป็น สมองกลป้องกันภัย ที่ขับเคลื่อนด้วย AI อัจฉริยะภายในมีแกนประมวลผลข้อมูลความเร็วสูงที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์ ตัดสินใจเลือกเป้าหมายและตอบสนองโดยอัตโนมัติ ตัวควบคุมหลักเชื่อมต่อกับเรดาร์ อินฟราเรด และเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว ทำให้มันสามารถตรวจสอบพื้นที่รอบตัวได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบภายในจัดสายไฟและท่อไฮดรอลิกไว้อย่างเป็นระเบียบในโครงสร้างแบบโมดูลาร์ทำให้ซ่อมหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนได้ง่าย ซอฟต์แวร์ภายในรองรับทั้งโหมดควบคุมด้วยคนและโหมดอัตโนมัติเต็มรูปแบบ พร้อมระบบระบายความร้อนคู่ที่ช่วยรักษาอุณหภูมิให้เหมาะสมแม้ใช้งานต่อเนื่องยาวนาน ในส่วนของประสิทธิภาพ Osidane Sentry Modern Generation โชว์ศักยภาพที่เหนือชั้นระบบเล็งอัจฉริยะสามารถยิงได้อย่างแม่นยำภายในระยะคลาดเคลื่อนไม่ถึง 1 นิ้วที่ระยะ 500 เมตร โดยใช้การคำนวณทางบอลลิสติกขั้นสูง อัตราการยิงมาตรฐานอยู่ที่ประมาณ 600 นัดต่อนาทีพร้อมระบบควบคุมแรงสะเทือนที่ยอดเยี่ยม ระบบหมุนของป้อมปืนตอบสนองรวดเร็วมาก สามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้ภายในครึ่งวินาที ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงและแบตเตอรี่ลิเธียมรุ่นใหม่ที่สามารถทำงานต่อเนื่องได้ถึง 18 ชั่วโมงเต็มระบบคำนวณแบบเรียลไทม์จะวิเคราะห์ข้อมูลจากเรดาร์และกล้อง เพื่อปรับองศาระยะและทิศทางการยิงโดยอัตโนมัติ ในด้านความปลอดภัยโอซิเดนให้ความสำคัญเป็นพิเศษระบบนี้มีการรักษาความปลอดภัยหลายชั้น ทั้งการยืนยันตัวตนแบบไบโอเมตริก การเข้ารหัสควบคุมจากระยะไกลและรหัสลับเฉพาะป้องกันการใช้งานโดยไม่ได้รับอนุญาต มีโปรแกรมหยุดยิงอัตโนมัติทันทีเมื่อระบบตรวจพบหน่วยมิตรหรือพลเรือนอยู่ในเขตยิง ด้วยเทคโนโลยี IFF Identification Friend or Foe ระบบสื่อสารซ้ำซ้อนช่วยป้องกันการสูญหายของข้อมูลหรือการแทรกแซงจากภายนอก พร้อมระบบตัดการทำงานฉุกเฉินที่สามารถสั่งได้ทั้งจากระยะไกลและภาคสนาม นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจสอบสภาพตัวเอง แจ้งเตือนเมื่ออุณหภูมิสูงกระสุนใกล้หมดหรือส่วนประกอบมีความเครียดสูง เพื่อความปลอดภัยและความเสถียรสูงสุด สำหรับจุดขายเฉพาะตัวของ Osidane Sentry Modern Generation นั้นถือว่าโดดเด่นอย่างมากประการแรกคือระบบ AI ที่สามารถทำงานโดยอัตโนมัติลดความเสี่ยงและภาระของเจ้าหน้าที่ ประการที่ 2 คือการออกแบบแบบ modular ที่สามารถปรับแต่งให้เหมาะกับภารกิจหลากหลาย ตั้งแต่การป้องกันรอบฐานทัพไปจนถึงการคุ้มกันขบวนรถหรือโครงสร้างสำคัญ ประการที่ 3 คือความสามารถในการเชื่อมต่อกับระบบควบคุมหรือกล้องวงจรปิดที่มีอยู่ ทำให้สามารถทำงานร่วมกับเครือข่ายป้องกันสมัยใหม่ได้อย่างไร้รอยต่อ อีกทั้งยังประหยัดพลังงานสามารถใช้ไฟจากระบบไฮบริดหรือพลังงานทางเลือก และมีการออกแบบให้ดูแลรักษาง่าย ลดเวลาหยุดซ่อมได้มาก ส่วนในเรื่องราคา Osidane Sentry Modern Generation ถูกจัดอยู่ในกลุ่มอุปกรณ์ป้องกันระดับ High-End ราคาประมาณเริ่มต้นที่ 420,000 ดอลลาร์สหรัฐและอาจสูงถึง 700,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นที่ติดตั้งระบบ AI เต็มรูปแบบพร้อมกล้องระยะไกลและเรดาร์ขั้นสูง แม้ราคาจะสูงแต่เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีความแม่นยำและความน่าเชื่อถือที่ได้ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับกองทัพหรือหน่วยรักษาความปลอดภัยที่ต้องการระบบอัตโนมัติยุคใหม่ สรุปแล้ว Osidane Sentry Modern Generation ไม่ได้เป็นเพียงป้อมปืนอัตโนมัติทั่วไป แต่คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศ ด้วยดีไซน์ที่สวยทันสมัยระบบภายในที่ชาญฉลาดประสิทธิภาพยอดเยี่ยมและมาตรการความปลอดภัยระดับสูง ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในระบบป้องกันอัตโนมัติที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก ไม่ว่าจะใช้ในแนวพรมแดนพื้นที่ยุทธศาสตร์ หรือฐานปฏิบัติการเคลื่อนที่มันก็สามารถป้องกันภัยได้อย่างแม่นยำและน่าเชื่อถือ สำหรับใครที่มองหาเทคโนโลยีการป้องกันในอนาคต Osidane Sentry Modern Generation คือคำตอบของความสมบูรณ์แบบขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง WK Auto Center เพื่อไม่พลาดรีวิวเทคโนโลยีสุดล้ำในตอนต่อไป